สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ PunPla.G และอยู่กับผมครับPunPla.G ครับผม และในวันนี้ครับหลายๆคนอาจจะได้ทราบข่าวหรือว่ารู้แล้วเกี่ยวกับกระแสที่มันกำลังมาเลยนะครับนั่นคือ Gundam Entry Grade RX78 นะครับผมอาจจะทำคลิปช้าเกินไปนะหลายๆช่องอาจจะพูดไปแล้วแล้วก็อาจจะมีการรีวิวไปแล้วว่า Anti Grade มันทำมาเพื่ออะไรมันต่อง่ายขนาดไหนแต่วันนี้ครับ ผมมีคอนเทนต์มาเสนอนะครับ พอดีผมได้ไปดีลกับน้องชายครับว่าเราจะมาทำคอนเทนต์ร่วมกันนะครับนั่นคือเราจะมาต่อกันดั้มพร้อมกันโดยมาดูกันว่าใครจะเสร็จก่อนกัน โดยที่ผมจะต่อ Anti Grade นั่นก็คือเจ้า ตัวนี้ฮะมันก็คือ RX78 Anti Grade ที่เพิ่งออกมานะครับนี่เจ้าตัวนี้นะครับและน้องชายจะต่อ เจ้า Jim HG 1:144 ครับเราจะมาแข่งพร้อมกันเลยว่าใครต่อได้เร็วกว่ากันนะครับและใครต่อง่ายกว่ากันนะครับโอเคอย่ารอช้าเราไปดูคลิปกันนะครับ เราจะมาลองเทียบกันเลยดีกว่าฮะว่า Anti Grade นะครับที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆนะครับ กับจิมนะครับ ตัวไหนจะใช้เวลาเร็วกว่ากันนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า
พอ ตอนที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวขอหยุดเวลาก่อน ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
เออเราไม่เคยไปไหนเรากลัวไง
24 นาทีนะครับกับการต่อ กันดั้มนะครับส่วนโมบิลสูทรุ่นเก่านะครับก็ยัง
บอกว่า
ต่อขาอยู่เลยฮะเวลา
ไม่ได้
24 นาทีฮะได้เจ้าตัวนี้1ตัวแต่ว่า
อ่าอ่า
นี่ 24 นาทีได้ขาของจิมมา1ข้าง
ตานะเไปบอลเลงตานะ
ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวคร่าวๆนะครับว่าถ้าสมมุติเราต่อ Anti Grade กับ HG อันไหนต่อง่ายกว่ากันและก็อันไหนใช้เวลาเยอะกว่ากันก็จะเห็นในที่ผมถ่ายใช่ไหมก็ Anti Grade เนี่ยจะใช้เวลา 24 นาทีประมาณนี้นะครับในการต่อแล้วก็เสร็จสำเร็จเลยนะครับแต่ว่าเจ้า HG ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องชายเนี่ยใช้ 20 กว่านาทีต่อได้แค่ขานะครับก็จะเห็นและเปรียบเทียบชัดนะครับว่า Anti Grade ต่อง่ายกว่าจริงๆกว่า HG ปกติทั่วไป แต่ว่านี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะนี่คือความรู้สึกส่วนตัวก็คือ ผมเป็นคนที่ ชอบ gunpla มากชอบแบบชอบมากๆเลยดูได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ต่อ gunpla มาประมาณนึงนะครับ รู้สึกว่า entry grade อ่ะมันต่อง่ายจริงแต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนเดินบนทุ่งดอกไม้ที่มันไม่มีอะไรเลย แต่ว่า HG อ่ะมันเหมือนเดินบนทุ่งดอกไม้แต่ว่ามันมีก้อนกรวดมันมี ไม้เลื้อยมันมีแบบดอกไม้ป้องกันทางให้เราตัดให้เราแต่ง คือความรู้สึกอ่ะ การต่อ entry grade มันง่ายจริงแต่ว่ามันไม่มีอะไรท้าทายและไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยแต่ว่าถ้าสมมติมันตีตลาดมาเพื่อให้ทุกเพศทุกวัยต่อได้แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มสนุกกับ gunpla ผมว่าโอเคนะผมว่ามันสุดยอดมากแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต่อกันดั้มอยู่แล้วหรือว่าเคยต่อมาหลายๆตัวแล้วผมรู้สึกว่า entry grade อะซื้อมาประดับต่อทำสีเล่นโอเคแต่ว่าถ้าคุณอยากสนุกกับการต่อ ผมว่ามันเฉย เฉยๆมากนะครับ โอเคนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะแต่ว่าใครจะว่ายังไงก็ความคิดของคุณเลยแต่ว่าคุณต้องลองซื้อมาต่อก่อนแล้วค่อยคิดนะเพราะว่าผมซื้อมาต่อแล้วรู้สึกว่า entry grade มัน work มากสำหรับคนที่เล่น gunpla ใหม่ๆหรือว่าอยากจะได้ RX78 มาทำนู่นทำนี่คือผมมาส่วนตัวอยากได้ RX78 อยู่แล้วนะครับก็ entry grade ออกมาผมก็จัดเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ entry grade โอเคแต่ใครที่อยากจะได้นะครับหรืออยากจะลองดูนะครับอย่าเชื่อคำพูดของผมทั้งหมดถ้าถูกใจใช่เลยคุณก็ไปจัดเลยอย่ารอช้าครับสำหรับวันนี้รายการPunPla.Gต้องขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากติชมด้วยนะครับว่ามันดีไม่ดีควรยังไงมีความคิดเห็นยังไงมา discussion กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้รายการPunPla.Gขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ